ที่นี่นายสามารถเป็นอะไรที่มากกว่านั้นได้ ถ้านายย้ายออกไป นายจะเป็นผู้เล่นคนหนึ่ง ถ้านายอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อ สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะสร้างรูปปั้นให้กับนาย นี่คือวาทะอมตะอันโด่งดัง ที่ฝังเข้าไปในความทรงจำของฟิลิปเป้ คูตินโญ่ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ถ้านายอยู่ต่อที่นี่ นายจะมีรูปปั้นของนาย คูตินโญ่ ไม่มีรูปปั้นไม่เป็นไร แต่ได้ทำตามความฝันก็คือสุขใจแล้วครับสำหรับคูตินโญ่พ่อมดน้อยร้อยลีลาจากบราซิลคนนี้ ย้ายมาร่วมทัพหงแดงด้วยค่าตัว แปดจุดห้า ล้านปอนด์ในยุคของเบรนแดน โรเจอร์ในช่วงตลาดหน้าหนาว ช่วงนั้นลิเวอร์พูลยังอยู่ในยุคที่ยังไม่พังงาดฟ้าขนาดนี้ดีลนี้ผ่านการ recommend มาจากลาฟาเบนิเตสที่ไปรับงานที่อินเตอร์มิลานพอดี และได้ยืนยันด้วยตัวเองว่าไอ้หนูนี่มีแววไปถึง world class คูตินโญ่มีชื่อติดตัวมาบ้าง แต่ก็ยังไม่ใช่สตาร์ใหญ่ระดับแบกทีม แต่ก็มีชื่อว่าเป็นเด็กเทพจากบราซิลที่แพรวพราวเอาเรื่องที่อินเตอร์มิลานเขายังได้ลงเล่นบ้าง แต่ยังไม่ใช่ตัวหลักเพราะด้วยอายุที่ยังละอ่อนมาก ช่วงนั้นยังไม่ถึง ยี่สิบ เลย ที่ลิเวอร์พูลคือสถานที่ที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองว่าอยู่ในคลาสระดับท็อปหรือไม่ คูตินโญ่รับเบอร์สิบพร้อมกับได้รับบทบาทจอมทัพ นี่เป็นดีลที่ถูกคาดหวัง แต่ไม่ได้จะคาดหวังว่าจะขนาดนั้น แรกๆ ถูกวิจารณ์ด้วยซ้ำว่าไปซื้อดาวรุ่งจากไหนมาอีก ราคาแรงซะด้วย แต่ช่วง prime คูตินโญ่แม่งโคตรเอา เทพจะจัดเหมือนหลุดออกมาจากหนังการ์ตูน ตัวกระเปียกแต่เล่นได้เหนือชั้นจริงๆ สวยงามหาตัวจับยาก ทำตัวประกบเป็นตัวประกอบ เลี้ยงหลบเลื้อยหนีกองหลังเป็นกรวยจราจร ในลีลาท่วงท่างดงาม จังหวะยัดก็จัดให้แบบจุกๆ ปั้นบอลแบบงามหยดงามย้อย แฟนบอลที่ดูทันต้องบอกว่าเหมือนต้องมนพยายามที่คูตินโญ่ได้เล่น จะมีแต่เสียงครางของแฟนบอลประมาณว่า อือหือคูตินโญ่แม่งโอ้โห ไปได้อีกเว้ยเฮ้ย เขาคือเจ้าของเบอร์สิบที่สามารถสร้างปรากฏการณ์ให้กับลิเวอร์พูลยิ่งช่วงในยุคคล็อปเขาได้รับอิสระมากมายในการเล่น อยากเล่นอย่างไรเล่นได้เลย อยากสร้างสรรค์อะไร ถ้าทำได้ก็ทำไปเลย แฟนบอลไม่ว่าจะเชียร์ทีมไหนก็ยอมรับว่าเทพจริง มีช่วงที่เขาเล่นแบบ Advanced Playmaker ได้โคตรเทพ มันเหลือเชื่อว่าดีลที่ถูกมองว่าต้องประหยัดต้องดาวรุ่ง ต้องมาแทนเดือเขาจะขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ขนาดนี้ โดยเฉพาะในช่วง สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ที่คูตินโญ่เข้าสู่ภาวะร่างทอง โดยยืนอยู่ข้างบรรดาพี่ๆ ตัวซิ่งในแนวรุก เขาดูมีความสุขกับสโมสรลิเวอร์พูลเพิ่งต่อสัญญากันไปรับค่าเหนื่อยสูง เมื่อพิจารณาจากคะแนนเฉลี่ย เขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งในทีมของเจอร์เก้นคล็อปเขามีเพลงเชียร์เป็นของตัวเองที่แฟนลิเวอร์พูลมอบให้ และประสานเสียงร้องมันอย่างกระหึ่มยามเขาลงเล่น ฉะนั้นเรื่องค่าตัวที่ซื้อมาก็ไม่ต้องพูดกันอีก เพราะมันคุ้มค่าทุกปอนด์ที่ลิเวอร์พูลโอนไปให้อินเตอร์มิลาน ในห้วงเวลาร่วมๆ ห้า ปีที่พ่อมดน้อยร่ายเวทมอบความสุขให้กับแฟนบอล เด็กบราซิลทุกคนที่รักฟุตบอลนั้นมีความฝัน ความฝันเหล่านั้นมีเป็นล้านๆความฝัน ใครคิดจะเดินทางนี้บอกเลยไม่ง่าย ต้องเสียสละมากมาย โดยที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะไปจบลงตรงไหน คูตินโญ่ มีฝันที่เขายอมรับว่าคือบาร์เซโลนาเมื่อมันเกิดขึ้นมีการสร้างดีลขึ้นมาจริงจังเมื่อเห็นความฝันมาอยู่ตรงหน้าแล้วใครบ้างจะไม่หยิบฉวยไว้เรื่องแบบนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่ที่ความรู้สึกของแต่ละคนว่าจะตัดสินยังไงก่อนที่ดีลจะสำเร็จได้เกิดวาทะอมตะจากเจอร์เก้นคล็อปขึ้นมาและมีการเปิดเผยภายหลังที่เราเชื่อว่าแฟนหงส์ทุกคนยังจำประโยคนี้ได้เป็นอย่างดีว่าเจอร์เก้นคล็อปเคยโน้มน้าวพลางแนะนำคูตินโญ่ประมาณว่าถ้านายอยู่ที่นี่ต่อลิเวอร์พูลจะจบลงด้วยการสร้างรูปปั้นเพื่อเป็นเกียรติแก่นายและถ้านายไปที่อื่นอย่างบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกหรือเรอัลมาดริดแล้วก็นายจะเป็นเพียงแค่ผู้เล่นอีกคนนะแต่นอกสนามคูตินโญ่มีเอเจนต์ระดับท็อปอย่างเคียชูรับเชียนดูแลซึ่งชูรับเชียนครับถือว่าเป็นสุดยอดเอเจนต์จอมหัวหมอที่ชักใยดีลโหดๆได้แสบสันที่สุดคนหนึ่งของวงการโดยเอเย่นต์บ้านนี้เคยสร้างดีลสถานโลกลูกหนังมาได้หลายครั้งยกตัวอย่างคือดีลของคาร์ลอสเตเบสที่ย้ายข้ามฟากหรือ set up ดีลตำนานที่เป็นการส่งออกออสการ์ไปวาดลวดลายที่เมืองจีนและชูรับเชียนรู้ดีว่าคุณค่าของคูตินโญ่นั้นมีราคาเท่าไหร่ซึ่งตัวแปรในสมการนี้อย่างชูรับเชียนถูกแฟนลิเวอร์พูลสายลึกมองว่าอาจจะให้คำแนะนำที่มีอิทธิพลเกี่ยวกับอนาคตของคูตินโญ่ไม่มากก็น้อยซึ่งตรงนี้หากมองถึงบทบาทหน้าที่เอเย่นก็ต้องทำให้ลูกค้าของเขาซึ่งก็คือนักเตะที่เขาดูแลอยู่นั้นมีความสุขมากที่สุดงานใครงานมันประมาณนี้ครับก่อนที่จะมีดีลประวัติศาสตร์ตอนแรกมีข่าวออกมาจากสเปนว่าบาร์ซ่าอยากได้คูตินโญ่มาเล่นเป็นตัวแทนของอิเนสตาแต่ไปไปมามาบาร์ซ่าเสียเนย์มาร์ไปแบบกระทันหันเลยยื่นข้อเสนอหลายครั้งมาตั้งแต่ซัมเมอร์ในช่วงปีนั้นแต่ลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธไปทั้งหมดก่อนย้ายออกไปคูตินโญ่เริ่มออกอาการคูตินโญ่เริ่มแสดงความจริงจากหัวใจว่าหัวใจเขาอยู่ที่นั่นถึงกับขอขึ้นบัญชีขายเองเลยต่อมามีรายงานว่าเขาสไตล์ไม่ยอมมาซ้อมจนไม่มีชื่อในเกมลีกคล็อปก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คูตินโญ่นั้นอยู่ต่อพยายามจนมั่นใจแล้วว่าคงไม่มีอะไรสามารถเปลี่ยนความคิดของคูตินโญ่ได้ทางลิเวอร์พูลจึงยอมปล่อยตัวในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ท่ามกลางความผิดหวังของแฟนบอลแต่อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็ได้ทุนมาระดับร้อยล้านปอนด์ประเมินคร่าวๆถ้ารวมทุกอย่างแล้วสูงมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านปอนด์บาร์ซ่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักเตะหลายคนที่นี่คือที่สุดที่หนึ่งในโลกฟุตบอลการเล่นแบบนั้นบรรยากาศแบบนั้นวัฒนธรรมอันเข้มขลังแบบนั้นและบรรดาตัวเทพทั้งหลายที่กระจุกรวมกันอยู่ที่นั่นและลีกสเปนก็โด่งดังอย่างมากที่ประเทศบราซิลตัวเทพในตำนานบราซิลในระดับฝีเท้ามหัศจรรย์หลายต่อหลายคนก็เคยค้าแข้งให้กับบาร์เซโลนามันก็ไม่แปลกที่เด็กคนหนึ่งมีความฝันอยากไปเล่นที่นั่นสักครั้งในชีวิตคูตินโญ่ดีใจที่ได้เล่นร่วมกับนักฟุตบอลยอดฝีเท้าที่เก่งที่สุดเขามองไกลถึงการเป็นส่วนหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งพร้อมที่จะลงเล่นและคว้าแชมป์มากมายคูตินโญ่ยินดีอย่างยิ่งเขามีรอยยิ้มที่นี่และได้รับค่าเหนื่อยรวม สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หลังจากที่เขาตัดสินใจไปก็มีเอฟเฟกต์มากมายครับบ้างก็ว่าคูตินโญ่ทิ้งทีมทิ้งสโมสรที่ให้โอกาสสร้างชื่อจนเป็นระดับโลกบ้างก็ยินดีกับเส้นทางที่คูตินโญ่เลือกและขอบคุณสำหรับทุกอย่างบางส่วนของแฟนบอลโกรธบางส่วนยินดีที่ได้ทำตามฝันเพราะตอนที่คูตินโญ่อยู่ที่ลิเวอร์พูลเขาก็เต็มที่เท่าที่เขาจะเต็มที่แล้วนักเตะมาแล้วก็ไปมันเป็นเรื่องธรรมดานี่คือวิถีของมันครับเมื่อเขาเลือกแล้วอย่างน้อยๆก็ยังเหลือแต่ความทรงจำดีๆที่มีร่วมกันในเมื่อบาร์เซโลนาคือความฝันของเขามาทั้งชีวิตฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร และลิเวอร์พูลก็ได้กำไรมหาศาลจากเขา เงินจำนวนหนึ่งถูกนำไปซื้อตัวเทพเกรด เอ มาเสริมทีม นั่นคือเวอร์จิลฟันไดกับอลิสันเบเกอร์ รวมถึงฟาบินโย สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น พอลิเวอร์พูลไม่มี playmaker พวกเขาก็ปรับวิธีการเล่นมาเป็นแนวไล่บี้ เป็นต้นกำเนิดของอัลบั้มแนวเฮฟวี่เมทัลชุดแรกในยุคคล็อปป์ซึ่งผลของมันเราคงไม่ต้องบรรยาย เพราะเพื่อนๆที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในทำนองการเล่นอันเดือดดาลนั้น เรื่องราวของคูตินโญ่ที่บาร์เซโลนาแม้ว่ามันจะไม่สวยงามสวยหรูอย่างที่เขาคิด จากที่เชื่อว่าในตอนแรกเขาถูกวางไว้ให้เป็นตัวแทนของอิเนสตาและเป็นการรีบซื้อของบาร์เซโลนาที่เพิ่งเสียเนย์มาร์ไปให้กับปารีสโดยทั้งสองก็เป็นบราซิลเหมือนกัน ตรงสเปคตามที่บาร์ซ่าต้องการ อะไรอะไรมันดูเหมือนจะลงล็อกพอดีเป๊ะไปซะทั้งหมด แต่ก็เรื่องราวก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังแต่อย่างใด เขาต้องไปเล่นตำแหน่งอื่น มากกว่าเล่นเป็นตัวรุกคลาสสิก number สิบแบบตอนที่เขานั้นเล่นให้กับลิเวอร์พูลซึ่งเขาเล่นแบบนั้นได้ไม่ดี จะดันขึ้นบนก็ชนกับเมสซี่ พอลงเล่นปีกซ้ายก็หลงตำแหน่ง เคยมีการวิเคราะห์ในบางเกม แล้วได้ผลสรุปกลายเป็นว่า พอบาร์ซ่าไม่มีเขาอยู่ บาร์ซ่ากลับเล่นได้ดีกว่า ตอนที่มีเขาอยู่ไปซะอย่างนั้น อิสระที่เขาเคยมีก็ถูกลิดรอนด้วยระบบของบาร์เซโลนาที่นี่ไม่ได้เปิดกว้างให้เขาทำตามใจอะไรมากนัก สัมปทานฟรีคิกก็มีเมสซี่เหมาอยู่ ภาพรวมของคูตินโญ่ถูกมองว่าเล่นได้ก็จริง แต่ความสำคัญของคูตินโญ่นั้นไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนตอนที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลเลย คุณค่าที่บาร์ซ่ามอบให้เขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะช่วงนั้นที่นั่นค่อนข้างวุ่นวาย ในแง่ของการบริหารที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นั่นคือโชคชะตาที่เขาจำเป็นต้องเผชิญ แต่คูตินโญ่ก็คิดว่าไม่ได้เสียใจที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลแม้ว่าชีวิตช่วงนั้นมันจะไม่ตรงกับสิ่งที่เขาคาดหวัง แต่เขาเป็นคนเรียกร้องที่จะออกไปเอง และเขาชัดเจนที่จะบอกว่ามืออาชีพแบบเขาไม่ควรจะต้องมาเสียใจอะไรกับสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้ว นั่นก็คือความทรงจำที่คูตินโญ่โอเคกับมัน สุดท้ายเขาค้นพบว่าตัวเขาไม่เหมาะสำหรับที่นั่น บุคลิกของเขาถูกมองว่าแข็งแกร่งไม่พอสำหรับที่นั่น คูตินโญ่ถูกมองว่าล้มเหลวอย่างมาก หลังจากออกจากลิเวอร์พูลและต้องไปเล่นกับอีกหลายสโมสร โดยที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แต่นี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล แต่ละคนต่างมีความฝัน มีเป้าหมายกันทั้งนั้น และทุกคนก็มีความมุ่งหมายในชีวิตของตัวเอง แม้ว่าสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปได้ทำนายเอาไว้ มันจะกลายเป็นความจริง แต่ถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ คูตินโญ่ก็มั่นใจว่าเขาจะทำแบบเดิม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ